ปี ที่ที่ดอกการเมืองมานะ ตอนนั้นก็มีปัญหามากมาย
ครับ
ตั้งแต่พรรคใหม่ๆขึ้นมาเขาก็ต้องการตัวกำนัน
อืม
ที่จะให้ไปอยู่พรรคเขา
ฮะฮะ
แต่ว่ากำนันก็ไม่ได้ย้ายไม่ได้ไปไหน
ปักหลักอยู่ประชาธิปัตย์ตลอด
ก็อยู่กับประชาธิปัตย์ตลอด
อืมแล้วรอบนี้นี่ คือคือเหมือนว่าเป็นพื้นที่เดิมคือปีที่แล้วเนี่ยปีห้าศูนย์เนี่ย เขตสี่นี่ใครพื้นที่แถวเนี้ยบ่อพลอยเนี่ยใครใครเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
เจ้าของพื้นที่ก็กำนันหยุนครับเป็นเจ้าของพื้นที่แต่สมัยปีห้าสิบนะรู้สึกว่ากำนันหยุนจะสอบตก
กำนันอยู่ ครับ
สมัยตอนนั้นเขารวมเขตหนึ่งกับสองเป็นเขตใหญ่
ฮะ ครับ ครับ อืมก็รอบนี้เลยกลายเป็นว่า พื้นที่บ่อพลอยเนี่ยสองกำนันเจอกัน กำนันหยุนกับกำนันเสีย
ก็ คือมันมันมันจะพูดยังไงว่า คือเวลาเขาแบ่งเขตลงแล้วเนี่ยทางพรรคก็ มีมติว่าส่งผมมาลงเขตสี่
ครับ
ซึ่งผมเองนั้นได้เข้ามาทำกินอยู่ในในในเขตนี้ มาสร้างฟาร์มหมูบ้างฟาร์มวัวบ้างก็มาอยู่ในเขตนี้มาอยู่มา มาซื้อที่ตรงนี้อยู่ประมาณสิบเอ็ดปีแล้วก็มาตั้งฟาร์มหมูฟาร์มวัวอยู่ที่นี่แต่มาอยู่จริงๆมาอาศัยนอนพักอยู่ที่นี่จริงๆแล้วสามปี
ครับ
สามปีเศษ
ครับ อืมครับผมพื้นที่เดิมนี่เป็นจุดไหนนะครับของกำนันนะครับ
พื้นที่เดิมเมื่อเมื่อสมัยแรกปีสามแปดนะเป็นพื้นที่เขตสอง อำเภอธรรมกา เขตสองแล้วก็หลังจากนั้นก็มีสสเข้ามาขอพื้นที่ไป ซึ่งซึ่งเป็นสส ที่เคยชนกันมา เขามาขอพื้นที่แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะมาอยู่ประชาธิปัตย์
ครับ
กำนันก็ให้เขา แล้วกำนันก็ไปลงเขตห้า
ครับ
เขตห้าซึ่งประกอบไปด้วยไซโยกถอภูมิสังขละ ศรีสวัสดิ์หนองปลืออันนั้นเป็นเขตห้าซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่เป็นบ้านเกิดกำนัน ซึ่งเป็นเขตที่ ปลายเขตจังหวัดกาญจนบุรีคือเป็นเขตของตะวันตก
ครับ
เป็นพื้นที่ตะวันตกแล้วกำนันก็เดินทางออกจากเขตเขตสองซึ่งเป็นบ้านเกิดเดิมคืออำเภอท่ามะกา
ครับ
ก็ไปลงเขตห้า การเลือกตั้งสมัยนั้นเขตห้าเนี่ยกำนันเลือกตั้งมาสามสามครั้งซ้อนในในสมัยเดียวครั้งแรกครั้งสองก็ชนะครั้งที่สามแพ้ก็ก็โอเคก็ปิดตรงนั้น แล้วก็ดรอปการเมืองมาตลอดว่า
แล้วอะไรทำให้กลับมาเมื่อปีห้าศูนย์
มันมันมันมีคดีอะไรกันต่ออะไรตอนนั้นขึ้นศาลกันอยู่มากมาย
ครับ แต่ว่าปีห้าศูนย์ก็กลับมา
ปีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ตอนนั้นมาก็ยังยังยังไม่ไม่ได้ลงตอนนั้นยังไม่ลงก็มีลูกชายเขาลงอยู่อัตพล
ครับ
โพธิพิษ แล้วกำนันเพราะตอนนั้นมันยังคาบลูกคาบดอกกันอยู่ก็ได้ลงแล้วก็มาสมัยนี้ สมัยนี้ก็เมื่อเขาแบ่งกันเขตใหม่เขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้ากำนัน ทางพรรคมีมติว่าให้กำนันมาลงเขตสี่ ซึ่งเป็นเขตที่ ตอนที่เรา drop การเมืองเราขึ้นมาอยู่เขตสี่ แต่ส่วนมากเนี่ยคนในในพื้นที่เนี่ยจะรู้จักกำนันหมด
ครับ
จะรู้จักชื่อว่ากำนันเสีย คือเหมือนกับเป็นคนในจังหวัดกาญจนบุรีโดยกำเนิดแล้วเราก็โตที่นี่ไม่ได้ย้ายไปไหน
ครับ
ส่วนมากคนในจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้จักกำนัน
ครับ
เพราะกำนันจะเป็นคนที่มีพรรคพวกมากในจังหวัดกาญจนบุรีเพราะเป็นผู้ใหญ่บ้าน จะเป็นกำนันเป็นนายกเทศมนตรีขณะนี้ยังเป็นนายกสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ด
อืม
ปัจจุบันนี้เป็นนายกสมาคมมาสิบหกปี
ครับ ครับ
ขณะนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ก็คิดว่าเราก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมาก ผู้คนจะรู้จักเยอะแล้วก็มาเขตสี่นี่เราก็เหมือนมาฟื้นฟูใหม่ ซึ่งเราทิ้งพื้นที่ห้วยกระเจ้าเราขวัญ ไปเป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดปี
แล้ว
แต่
การที่เหมือนเว้นวรรคไปนานเนี่ยแล้วก็มาเจอกำนันหยุนเนี่ยทำให้ รู้สึกเสียเปรียบไหมครับดูจากการเดินลงพื้นที่แล้วอีก สองสาม สัปดาห์นี้โอกาสชนะเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่า คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำ คนเนี่ยคือเขาจะได้ยินชื่อกำนันแต่ไม่เคยคุย เพราะรุ่นพวกสามสิบกว่าพวกนี้จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นนายกสอบต แต่พวกนี้เขาจะได้ยินชื่อกำนันตลอด
ครับ
ว่ากำนันเสียกำนันเสียแต่เขาไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยพูดพูดคุยกัน พอตอนหลังมาฟื้นขึ้นมาก็ คนรุ่นเก่าเขายังอยู่พวกพ่อแม่เขาอะไรเขาก็ยังอยู่เขาก็โอเค ก็ตอนนี้ก็รู้รู้สึกว่าในภายในสองสองเดือนเศษๆที่เดินมา ก็รู้สึกพื้นที่ที่จะจะกลับมาเยอะกลับมากลับมามาก ก็คงจะไม่หนักใจอะไรการเลือกตั้งเพราะคิดว่าการเลือกตั้งนี้คงอยู่กับประชาชนมากกว่า
ครับ แล้วตอนนี้นี่ ความรู้สึกมั่นใจโอกาสจะได้เข้าไปในสภาเป็นยังไงบ้างฮะโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คิดว่า ตอนนี้นะฮะคือมองดูแล้วเนี่ยผลการ แข่งขันตั้งแต่หาเสียงกันมาอะไรกันมาประชาชนก็ตอบรับดีฮะ
ครับ
เพราะว่าทางพรรคเรานั้นได้ เป็นผู้นำรัฐบาลมาแล้วก็ได้สร้างความมั่นใจให้กับ ชาวไร่ พวกเกษตรกรเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างมากแล้วก็ผู้สูงอายุอสม ที่ทางพรรคเรานั้นได้ดำเนินการได้จัดทำให้อะไรให้เขาก็ยัง ระลึกถึงพรรคประชาธิปัตย์อยู่พวกผู้สูงอายุอสม
ครับ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องมา มา มา ลงในพื้นที่ที่มีสีสีสีแดงอยู่
ครับ
เพราะตรงนี้ก็คง มีปัญหาบ้าง
อืม
เพราะว่าเราก็ต้องต่อสู้กับสี
ครับ
แล้วจริงๆเขาถามว่าประชาธิปัตย์สีอะไรบอกประชาธิปัตย์คือสีของประชาธิปัตย์คือ ธงชาติไทย เราไม่มีสี
อืม
เรามีทุกสี
ครับครับ
สีสำคัญที่สุดคือสีธงชาติไทย
ครับ ครับนโยบายอะไรที่ประชาธิปัตย์ทำมาสองสามปีแล้วจะโดนใจคนที่บ่อพลอยนี่ที่สุดนะครับ
โดนใจมากที่สุดคือเท่าที่สังเกตดูนะก็ผู้สูงอายุอสม แล้วก็มีการศึกษา แล้วก็บัตรประชาชนใช้ รักษาฟรี ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหน
ครับ
ก็สามารถที่เราจะใช้บัตรประชาชนได้ เพราะตรงนี้ แล้วก็เรื่องที่ดินที่อยู่ในเขตทหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ของพูดง่ายๆว่าทางนี้เขาจะบอกเป็นพื้นที่หลวง
ครับ
ถ้าหากว่าผู้ที่อยู่อาศัยมา จากถึงสิบปีหรือเกินสิบปีขึ้นไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยต่อไปในพื้นที่นี้เราคง <coughs> จะเขาจะคงจะได้รับ โฉนดชุมชุมชน คือพื้นที่ที่ตัวเองได้อาศัยอยู่มาเป็นเวลาหลายสิบปี
ครับ
หรือเกือบชั่วอายุคน
ครับ
ก็พวกนี้เขาก็โอเค เขาก็เห็นว่าประชาธิปัตย์นั้น พวกเขาเนี่ยได้รอไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยมานานแล้วแต่ก็มาสำเร็จเมื่อตอนยุคประชาธิปัตย์
ครับผมฮะขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอผลเลือกตั้งอีกทีนึงครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับกำนันครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เอสเขตหนึ่ง